ษาอังกฤษเรารู้สึกว่ายุคนี้มันจำเป็นมากๆ คือการที่รู้ภาษาอังกฤษมันเหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ออกไปหาความรู้ข้างนอกเพิ่ม เอ่อชื่อกุสุมาเกตมณีค่ะ ชื่อเล่นชื่อใบเตย แล้วก็ตอนนี้เป็น Social Media Editor ค่ะ ตอนนี้เรียนภาษาอังกฤษ Globish อยู่ จี สาม ค่ะ หน้างานนะคะ บางทีเขียนสคริปต์หรือไป research เว็บต่างประเทศอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบไปเข้าอีเวนท์ที่เป็นภาษาอังกฤษ ตอนแรกก็ไม่มั่นใจ แล้วก็เขาพูดเร็วแล้วเราฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าอยากพัฒนา skill ตรงนี้ การไปร่วมอีเวนต์แล้วฟังไม่ทันเงี้ยค่ะ เออ มันรู้สึกว่ามันเสียโอกาสเราเวลาเราซื้อคอร์สหรือแบบอะไรเงี้ยไปโรงเรียนแล้วก็เก็บข้อมูลมาไม่ครบ ตอนที่เรียนครั้งแรกเรารู้สึกว่าได้ประมาณสักหกอะไรเงี้ยตอนตั้งตั้งแต่เขาโทรมาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็ตื่นเต้นแต่ว่าสนุกดีไม่เคยสัมภาษณ์แล้วรู้สึกผ่อนคลาย <laughs> เท่านั้นอะไรเงี้ยจำได้ค่ะ ตอนนั้นตื่นเต้นมาก คือไม่เคยเรียน ไม่เคยเจอโมเดลแบบนี้ว่าแบบเราจองเองได้ด้วยอะไรเงี้ย ก็รีบทำงานให้เสร็จเลย แล้วก็รีบไปเลือกโค้ชเข้าไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็เจอโค้ชที่ใจดีมาก ครั้งแรกตื่นเต้น เขาก็ทำให้เราผ่อนคลายโดยการแบบเล่น role play อะไรเงี้ย เขาใส่เต็มมากอะเออ เราว่าดีขึ้น น่าจะแบบตอนนี้อาจจะอยู่แบบสักแปดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ายังยังไม่เต็มขนาดนั้น ก็ยังอยากเรียนต่อ <laughs> เพราะว่ามันสนุกอะไรเงี้ยค่ะ ตอนเข้า Tech Conference ครั้งล่าสุดค่ะ เข้าไปแล้วก็ฟังออก แบบมันฟังได้เยอะขึ้น แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออมันมีผลจริงๆนะที่เราไปเรียนมาโค้ชช่วยผลักดันค่ะตอนที่แบบมี role play อะไรเงี้ย ถ้าเรียนในห้องเรียนการศึกษาไทยปกติใช่ป่ะ มันก็จะเป็นเฉยๆปกติอะไรเงี้ย แต่ของโค้ชที่นี่คือแบบเขาทำเหมือนเราสนทนาอยู่จริงๆอะไรเงี้ย เขาส่งพลังแล้วเราก็แบบโอเคไม่อาย แล้วก็เล่นกับเขาไปด้วย ภาษาอังกฤษเรารู้สึกว่ายุคนี้มันจำเป็นมากๆ คือการที่รู้ภาษาอังกฤษมันเหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ออกไปหาความรู้ข้างนอกเพิ่ม พวก resource ของต่างประเทศคือมันดีมากๆ มันมีความรู้อีกเยอะเลย ถ้าเรารู้อะเราก็ไปเอาความรู้พวกนั้นมาแบบเผยแพร่ต่อหรือทำงานต่อยอดงานได้